ละครชีวิตรัก เมียน้อย 2021 ตอนที่2พี่หนุ่มไปหาแฟนเถอะค่ะ สำหรับคุณป้าริตาดูแลเองได้ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะน้องริตาถ้างั้นพี่ฝากด้วยนะแล้วพี่จะซื้อขนมมาฝาก ได้ค่ะเอาอร่อยอร่อยแล้วก็เอามาเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าริตากินจุริตาไม่กลัวอ้วน ได้อยู่แล้วจ้ะน้องริตาอยากจะกินอะไรบอกพี่มาได้เลยนะพี่หามาให้หมดเลยขอบใจมากนะ โอเคค่ะขับรถดีๆนะคะ แต่แม่ไม่ให้ไป อยู่ที่นี่นะ แม่ครับแต่ว่าแม่ดีขึ้นแล้วนะ ผมไม่ได้ไปหานวลมาหลายวันแล้วนะครับ แกเห็นไหมว่าแม่ไม่สบาย ขนาดหนูริตาเป็นคนอื่นเขาก็ยังมาดูแลแม่แล้วแกเป็นลูกอะฮะ เกรงใจน้องบ้างสิ ก็ได้ครับแม่ก็ได้ครับแม่อย่าโกรธอย่าอารมณ์เสียเดี๋ยวความดันขึ้นอีก แล้วทั้งสามก็กินข้าวด้วยกันคุณนายดาวดูมีความสุขมากริตาคุยสนุกมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเล่าไม่หยุด รู้ไหมคะว่าตอนไปญี่ปุ่นครั้งแรกลิตาหลงทางแล้วไปเจอยากุซ่า แล้วยากุซ่านะคะก็เกือบจะจับตัวลิตาไปโชคดีที่เพื่อนมาเจอพอดีอะค่ะ ชายหนุ่มหัวเราะไปกับทุกเรื่องที่เธอเล่าตื่นเต้นไปกับทุกสิ่งที่ริตาเล่ามา ทางด้านนงนวลรู้สึกเหงาเหงาเมื่อคนรักก็ไม่ได้มาหาเธอมาหลายวันแล้ว หญิงสาวคิดถึงเขาแต่ก็ไม่กล้าโทรหาเพราะกลัวว่าเขาจะอยู่กับแม่ ช่วงบ่ายกิ่งแวะมาเยี่ยม ไงจ๊ะเพื่อนรักฉันเอาขนมมาฝากจ้า ของชอบของแกทั้งนั้นเลยนะ ขอบใจมากนะกิ่งแล้วแกเป็นยังไงบ้างงานที่ทำยังน่าเบื่ออยู่หรือเปล่า โอ๊ยน่าเบื่อสิผู้ชายในที่ทำงานฉันมีแต่พวกแก่ๆที่หล่อๆหน่อยก็มีเมียไปหมดแล้วแถมฉันยังมีเรื่องกับนางปริมเมียเจ้านายด้วย แกก็ลดความแรงๆลงบ้างเถอะมีเรื่องกับใครไม่มีไปมีเรื่องกับเมียเจ้านาย ลดได้ไงมันเป็นสันดานไปละแล้วเนี่ยแกไม่ออกไปเที่ยวไหนกับแฟนเหรอวันหยุด เขาไม่มาหาฉันหลายวันแล้วล่ะฉันก็ได้แต่นั่งเหงาๆฉันมาหาแกก็ด้วยเรื่องนี้แหละฉันไปโรงพยาบาลมา เห็นนางคุณนายดาวมันไปโรงพยาบาลมีนางไฮโซนั่นไปด้วยแฟนแกก็เดินถือกระเป๋าตามต้อยต้อยต้อยเลยนะ ตอนนี้ฉันก็กำลังสงสัยว่าแม่เขาวางแผนจะทำอะไรอยู่หรือเปล่า ทำไมถึงไม่ปล่อยให้พี่หนุ่มมาหาฉันเลย จะแผนอะไร ก็แผนจับลูกชายคลุมถุงชนนะสิ แกอย่ายอมนะ ฉันจะทำยังไงได้ล่ะ ระหว่างฉันกับแม่เขาก็ต้องเลือกแม่อยู่แล้ว ทำทุกทางเพื่อขัดขวางมัน แม่เขาแกล้งป่วย แกก็ต้องแกล้งป่วยได้ แล้วฉันต้องทำยังไง แกก็บอกว่าแกท้องสิ รับรองว่าเขาจะต้องแจ้นมาแน่ แต่ฉันไม่ได้ท้องนะ เขาจะไม่จับได้เหรอ ท้องได้ก็แทงได้ เอาให้เขายอมแต่งงานกับแกก่อนก็แล้วกัน โทรเลย พี่หนุ่ม ทำไมพี่หนุ่มไม่ค่อยมาหานวลเลย แม่ของพี่หนุ่มยังไม่หายดีอีกเหรอคะ ยังเลยจ้ะ วันเนี้ยพี่ก็พาแม่ไปหาหมอ ความดันยังขึ้นสูงอยู่ หมอห้ามแม่ไม่ให้เครียดด้วยสิ แต่ว่าวันเนี้ยแวะมาหานวลหน่อยได้ไหมคะ นิดเดียวก็ได้ มาแป๊บเดียวแล้วค่อยกลับ นวลมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เสียงซีเรียสมากเลยอะหรือว่านวลไม่สบาย นวลท้องค่ะ ตอนเนี้ยนวลอาเจียนไม่หยุด เพลียมาก อาเจียนตั้งแต่เช้า รอให้พี่มาหาก็ไม่มาสักที อะไรนะ นวลท้องเหรอ ค่ะ เนี่ยกิ่งเขาช่วยพาไปหาหมอ ได้ยาแก้แพ้มา แล้วหมอเขาก็ยืนยันว่านวลอะท้อง ได้จ้ะ ได้ พี่จะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย มีอะไรละตะหนุ่ม ทำหน้าแปลกๆ เสียงดังไปถึงหน้าบ้านเลย แม่ครับ เมื่อกี้นวลโทรมา นวลบอกว่านวลท้อง อะไรนะ ท้อง แม่บอกแล้วใช่ไหม แม่ยังไม่ยอมให้แกแต่งงาน แกไม่ป้องกันเลยเหรอฮะ มีอะไรกับมันนั่นน่ะ ป้องกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเธอท้องได้ยังไง มันอาจจะพลาดได้ งั้นแม่ว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ แต่ถ้านวลเขาท้องจริงๆล่ะครับแม่ ผมก็ต้องแต่งงานกับนวลนะครับ ผมต้องรับผิดชอบ ถ้ามันท้องจริง แม่จะยอมให้แกแต่งงาน แต่ถ้ามันโกหก แกจะต้องแต่งงานกับหนูริตา แม่ ทำไม แกไม่มั่นใจว่าแฟนแกไม่โกหกกันหรือ ถ้ามั่นใจก็ตกลงสิ ได้ครับ เพราะผมมั่นใจว่านวลไม่ใช่คนอย่างนั้น นวลไม่มีวันโกหกผม ได้ งั้นแม่จะรอดู ว่าแล้วชายหนุ่มก็รีบมาหานวลด้วยความดีใจ นวลเองก็ดีใจมากที่แผนของเธอสำเร็จ นวลผมดีใจมากรู้ไหม ที่แม่บอกว่าจะยอมให้เราแต่งงานกัน จริงเหรอคะพี่หนุ่ม โอ้ยรู้แบบนี้นวลน่าจะท้องนานแล้วถ้ารู้ว่ามันง่ายขนาดนี้แล้วก็ ใช่ แม่เขาจะให้เราแต่งงานกันถ้านวลท้องจริงแต่แม่บอกว่าถ้านวลโกหกเราก็ต้องเลิกกันแล้วผมก็ต้องแต่งงานกับริตา อะไรนะคะ แต่ไม่มีอะไรต้องกังวลนี่จ๊ะเพราะนวลไม่ได้โกหกคนอย่างนวลไม่มีทางโกหกผมหรอกจริงไหม คือ หรือว่านวลโกหกผม ไม่ค่ะนวลไม่เคยโกหกอะไรพี่อยู่แล้วพี่ก็รู้ดีนี่คะว่านวลกลัวบาปจะตาย ถ้างั้นเราไปหาแม่กันนะท่านอยากเจอคุณ แล้วท่านก็บอกให้ผมมารับคุณไปอยู่ที่บ้านด้วยเลย แล้วแม่ของนวลล่ะคะแม่ต้องอยู่คนเดียว ถ้างั้นก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ ก็ได้ค่ะ นงนวลขัดไม่ได้จึงต้องเก็บข้าวเก็บของเพื่อย้ายไปอยู่บ้านของคนรักแต่ก็กลัว ถ้าเกิดแม่ของเขาจับได้ว่าเธอไม่ได้ท้องจะต้องให้เขาแต่งงานกับริตาแน่ ฮัลโหลกิ่งเอายังไงดีฉันต้องไปอยู่บ้านเขาแล้วฉันกลัว ว่าแม่ของพี่หนุ่มจะจับได้ ไม่เป็นไร ไม่ท้องตอนนี้เดี๋ยวแกก็ท้องเองแหละยิ่งอยู่บ้านด้วยกันอยู่ในห้องนอนด้วยกันตลอดเวลาก็ยิ่งมีโอกาสท้อง แล้วถ้าฉันไม่ท้องล่ะ แกจะให้ฉันทำยังไง ยังไงสักวันท้องมันก็ต้องโตขึ้น โอ้ยไม่ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แกไม่เคยได้ยินเหรอเรื่องท้องทิพย์อะแกก็จับอะไรยัดยัดท้องให้มันดูท้องป่องๆเข้าไว้เอาไว้วันคลอดค่อยว่ากันอีกที จะดีเหรอ ดีสิเอาตามนี้แหละ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมียน้อย 2021 ค่ะหวังว่าเรื่องนี้น้องๆคงจะชอบนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ